เคยเป็นไหมครับ ต้องปรับโช้คให้แข็งขึ้น ทั้งที่เราไม่ได้ชอบ โช้คแข็ง แต่ถ้าเราปรับนิ่มเมื่อไหร่ อาการย้วยมาทันที วันนี้เรามีวิธีแก้ครับ ด้วยเจ้านี่เลย Z-Link by S.T.B Power ครับ ตัว Z-Link หรือ Link นะครับ จะเข้าไปทำให้ช่วงล่างด้านหลังของท่าน firm ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด กลายเป็นว่าตอนนี้ถ้าเราอยากปรับโช้คนิ่มก็ปรับเลยครับ พวกอาการย้วยอาการโยนอาการโคลงจะดีขึ้น อยากนิ่มแค่ไหนลองปรับดูเลยครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ติดตั้งไปนะครับ ที่เป็นโช้คที่ปรับได้จะปรับลงกันอยู่ 2 3 4 แล้วแต่ ยี่ห้อของโช้คนะครับ ใครไม่เชื่อลองได้ครับ แล้วจะรู้ว่าช่วงล่างที่ดี ช่วงล่างที่ firm เป็นยังไง ใครสนใจนะครับ สามารถสอบถามได้ทุกช่องทางครับ ขอบคุณครับ